มื้อนี้สิมาม้วนปาก ม้วนปากกระติบข้าว ก็คือม้วนกระติบข้าวนี่ล่ะ ท่านผู้ชมขอมาอีกคือเก่า เพิ่นบอกว่ายายเจ้าม้วนปากให้ข้อยเบิ่งแหน่ เพิ่นว่า ก่อนสิม้วนเนาะ ก็สิมาเลือกตอก เพราะว่าเลือกไว้หกเส้น เส้นที่มันสวย ที่มันแข็ง เส้นที่มันบ่ฉีกนะ เอาไว้จั่งซี้ แล้วก็เฮาก็นับไปอีกห้าเส้น ห้า ยกขึ้น ยกเส้นที่สาม ยกเส้นที่สาม ทิ้งมันหนึ่ง ยกเส้นที่ อันนี้ ไปเรื่อยๆ เฮ็ดจั่งซี้ แล้วก็ยกสอง จั่งซี้ แล้วก็ยกสอง จั่งซี้ ทำแบบนี้ทั้งหมดห้าเส้น นี่ เป็นลักษณะนี้แล้ว เป็นลักษณะนี้ บัดนี้เฮาก็ทำการม้วน เอาเส้นนี้หักลง แล้วก็สอดนิ้วเข้า สอดเข้าตามเส้นเลยไหม สอดตามเส้น นี่ งัดขึ้นมา แล้วก็ทิ่ม หนึ่ง สอง แล้วก็ม้วน แบบนี้เลย ดูตามรูปเลยเด้อ มันสิเป็นเส้นต่อเส้นดอก มันสิเส้นเส้นมานี่ เส้นต่อเส้น ทิ้งสอง นี่ก็ นี่ แล้วก็ยกสอง ข้ามสอง เฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆ งัดขึ้นมาเส้นหนึ่ง นี่ ทุกอย่างอยู่ที่สอง ลงที่สอง ขึ้นที่สอง ง่ายๆ ง่ายๆ นะ คิดว่าง่ายๆ นะ อันนี้มันเป็นหน่วยป่อง มันสิเป็นลักษณะนี้ อันนี้มันสั้น <laughs> ใช้ความสามารถพิเศษเอาของไผของมัน บอกแต่แนวทางให้เด้อ <laughs> ความสามารถพิเศษก็คือ ตอกเส้นสั้นเส้นยาว นี่ ดัดแปลงเอา ตอกอันนี้มันบ่เสมอกัน เพราะว่ามันเป็นตอกสี ตอกคนละมัด ว่าง่ายๆ คือตอกคนละมัด อันนี้ก็ถือว่าเจ้าของเฮ็ดได้นะ <laughs> เจ้าของเฮ็ดได้ก็เลยเอาแบบนี้ อันนี้อยู่ที่ประมาณ 40 เซนมั้ง 40 เซนนะ อันที่มันยาวจริงๆ อ่ะ อันที่มันสั้นๆ ก็บ่ฮอดดอก เนี่ย วิธีม้วนปากก็สิม้วนไปจั่งซี้จนล้อมอ้อม จนอ้อมจนจอดกันพุ้นเด้อ นี่ แบบนี้เลย นี่หกเส้นที่เฮาเลือกไว้แต่ทีแรก เฮาสิเอามาสอด เอามาสอดตอนมันจอดกัน เฮาค่อยเลือกเอาเส้นที่มันสวย เส้นที่มันบ่ฉีก ก็สอดเข้าไป สอดตามเส้น มันสิยากตอนนี้ ถ้าผู้ใดมีไม้หรืออิหยัง สอดนำทางได้ นี่ก็ยกงัดขึ้น ตอนจอดงัดขึ้น เป็นจั่งซี้ก็งัดขึ้นหมดเลย แล้วก็ถิ่มลง อันนี้สาม เก็บมาเรื่อยๆ นี่ก็สองคือเก่า แล้วก็สอดตามเส้นนี่ สอดตามเส้น นี่ นี่ก็คือกัน สอดตามเส้นก็คือสองเส้น ขั้นตอนอันนี้ก็สอดเข้าหม่องนี้พร้อม สอดเก็บข้างบนพร้อม มาสอดข้างล่าง ถ้าใหม่ๆ ผู้ใดหัดใหม่ๆ ก็จะมีไม้สอดนำทาง นี่ก็สิสอดซอง สอดเก็บข้างบนไปพร้อมเลย สอดตามเส้น มันจะยากในช่วงนี้ นี่ เรียบร้อยแล้ว นี่ วิธีการดึงบัดนี้ ดึงปากจั่งใดให้มันงามเนาะ อันนี้หม่องที่เฮาสอดแม่นบ่ เฮาบ่ต้องมาดึงหม่องนี้ ถ้าเฮาดึงหม่องที่เฮาสอด ปากมันสิหัก มันสิแหว่งลง เฮาก็ย่าม หมุนมาไกลๆ ค่อยมาดึง ดึงให้มันกระชับเข้า อันนี้ก็ตอกสั้น ความเสียดาย ความเสียดายตอกสานขึ้นให้มันสุด <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ วิธีการม้วนปาก